สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงหัวข้อของวัดวัดหนึ่งที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงเลยนะคะ หัวข้อที่เราจะมาพูดกันวันนี้นะคะก็คือพระธาตุพนมเนี่ยเก่าถึงสมัยศรีโคตบูรจริงหรือไม่สงสัยกันแล้วใช่ไหมคะ ไปดูกันเลย ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะมาพูดถึงประวัติของพระธาตุพนมกันก่อนค่ะ แต่ประวัติที่เราไปหามาเนี่ยมาจาก วิกิพีเดียนะคะ พระธาตุพนมเนี่ยเป็นศาสนสถานอันศักดิ์สิทธิ์แห่งอีสานค่ะ พระธาตุพนมที่แสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองทางพุทธศาสนาของ นครพนมมาตั้งแต่โบราณกาลค่ะ สร้างขึ้นเมื่อต้นพุทธกาลประมาณพศ 8 ในสมัยอาณาจักรศรีโคตบูรณ์ เจริญรุ่งเรืองค่ะ ประดิษฐานอยู่บนภูกำพร้าตั้งตระหง่านอยู่ริมฝั่งโขง เป็นสถานที่ครั้งหนึ่งพุทธองค์เนี่ยเคยเสด็จมาโปรดสัตว์น้อยใหญ่ค่ะ ตามตำนานอุรังคธาตุกล่าวถึงพระมหากัสสปะ และพระอรหันต์500 องค์ ได้นำพระอุรังคธาตุกระดูกส่วนหน้าอกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาจากชมพูทวีป และท้าวพญาผู้ครองนครทั้ง 5 เป็นประธานค่ะ ในการสร้างที่ประดิษฐานพระอุรังคธาตุเนี่ย อันเป็นที่ตั้งของพระธาตุพนมในปัจจุบันค่ะ ค่ะและจากที่ได้ยินมาว่าทำไมพระธาตุพนมเก่าแก่หลายร้อยปี แต่ทำไมยังดูใหม่อยู่ ก็เพราะว่า องค์พระธาตุพนมเนี่ยได้รับการปฏิสังขรณ์หลายครั้งค่ะ จนเมื่อวันที่ 11 สิงหาคม พศ 2518 เวลา 19:39 น.พระธาตุพนมได้ล้มทลายลงทั้งอิงเนื่องจากความเก่าแก่ของพระองค์ธาตุค่ะ และภัยพิบัติจากการเกิดฝนตกพายุพัดแรงติดต่อกันหลายวัน ประชาชนเนี่ยก็ได้ร่วมกันบริจาคทุนทรัพย์ และรัฐบาลเนี่ยก็ได้ก่อสร้างองค์พระธาตุขึ้นใหม่ สร้างครอบฐานพระองค์เต็ม โดยรักษารูปแบบเต็ม ก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อวันที่ 23 มีนาคม พศ 2522 นอกจากพระบรมสารีริกธาตุที่บรรจุในพระองค์พระธาตุแล้วเนี่ยยังมีของมากมายนับหมื่นชิ้นค่ะ ค่ะต่อไปเนี่ยเราจะไปพูดถึงหัวข้อกันนะคะว่าพระธาตุพนมเนี่ยเก่าถึงสมัยศรีโคตบูรจริงหรือไม่ เราจะไปพูดถึงสมัยศรีโคตบูรกันค่ะ อาณาจักรโคตบูรเนี่ยจะเป็นการแผ่อาณาจักรครอบคลุมไปถึงแขวงหลวงพระบาง โดยอาศัยหลักฐานทางโบราณคดีประเภทหลักหินค่ะ ซึ่งปรากฏที่เวียงจันทน์นครพนมด้วยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยอาณาจักรโคตบูรยังแผ่อิทธิพลทางการเมืองและศิลปกรรมครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมดของภาคอีสานค่ะ พื้นที่เกือบทั้งหมดของลาว พื้นที่รอยต่อของลาว อีสานกับกัมพูชา ในภาคอีสานและลาวนั้นมีการค้นพบหลักฐานทางโบราณคดีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยค่ะ ก็เลยตรงนี้ก็เลยนำส่วนนี้เนี่ยมาเป็นข้อสันนิษฐานว่าพระธาตุพนมเก่าถึงสมัยศรีโคตบูรจริงหรือไม่ค่ะ ค่ะต่อไปจะเป็นการพูดถึงหลักฐานนะคะ จากการค้นพบใบเสมาและหลักหินโบราณหลายสิบแห่ง ที่กระจายอยู่ในจังหวัดนครพนม แขวงคำม่วน และการค้นพบหลักหินและใบเสมาใต้พื้นดินจำนวนมากถึง 473 หลัก ที่กระจุกตัวอยู่บริเวณหอหลักเมืองเวียงจันทน์ตลอดจนการค้นพบซากกำแพงหินยักษ์ ซึ่งสร้างจากฝีมือมนุษย์ที่แขวงคำม่วน ได้ยืนยันถึงความเจริญรุ่งเรืองของอาณาจักรโคตบูรณ์เป็นอย่างมาก แต่ข้อมูลที่หาเนี่ยก็ยังไม่ชัวร์ว่า พระธาตุพนมเนี่ยเก่าถึงสมัยศรีโคตบูรจริงหรือไม่ค่ะ ซึ่งทางเราเนี่ยก็ได้ไปขอสัมภาษณ์อาจารย์ท่านหนึ่ง คืออาจารย์ฉันทัศน์นั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปดูกันเลย ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ จากข้อมูลที่หนูหามาเกี่ยวกับพระธาตุพนมเนี่ยเก่าถึงสมัยศรีโคตบูรจริงหรือไม่ หนูเลยได้ไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตมาค่ะก็พบว่าหลักฐานเนี่ยไม่เพียงพอ เพราะว่าเหมือนกับว่าหลักฐานเนี่ยจะเป็นของสมัยทวารวดี อาจารย์มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรคะ
พระธาตุพนม เหมือนกับว่าถูกสร้างครอบทับนะครับ แล้วเดิมเหมือนกับเป็นอาคารทรงปราสาทซ้อนกันสองชั้น ว่ากันว่าเป็นศิลปกรรมที่ร่วมสมัยกันกับทวารวดี แต่ว่ารับอิทธิพลจากทาง อาณาจักรจาม นะครับ คราวนี้ถ้ากำหนดอายุเนี่ยน่าจะอยู่ในช่วงประมาณหลังจากพุทธศตวรรษที่ 11 หรือว่า 12 เป็นต้นไป เก่าถึงสมัยศรีโคตบูรณ์ไหม ศรีโคตบูรณ์เนี่ยเป็นชื่อที่ปรากฏในตำนานแล้วก็ยังไม่นิ่ง บางตำนานก็ไปผูกกับในสมัยพุทธกาลหรือว่าในสมัยพระเจ้าอโศก ถ้าสมมุติว่าไปผูกขนาดนั้นเนี่ยถือว่ายังเก่าไม่ถึง แต่ว่าถ้าเรามองว่าเราจะขยับอายุอาณาจักรศรีโคตบูรณ์ให้มาอยู่ในสมัยทวารวดีก็พอนะครับ ถ้าแบบนั้นเนี่ยจะเรียกว่าเก่าถึงอาณาจักรศรีโคตบูรณ์ก็ได้ เพราะฉะนั้นคำตอบผมเนี่ยไม่ถึงกับว่าฟันธงว่ามันถึงสมัยศรีโคตบูรณ์ หรือเปล่านะครับ เพราะว่าศรีโคตบูรณ์เองเหมือนกับว่าเป็นนามที่มันยังเคลื่อนไปเคลื่อนมาอยู่ ไม่แน่ใจว่าจะให้เป็นสมัยทวารวดีหรือว่าก่อนทวารวดี
ค่ะขอบคุณมากๆค่ะอาจารย์ ค่ะสรุปเลยนะคะจากที่ฟังอาจารย์ฉันทัศน์มาเนี่ยเราก็ขอไม่ฟันธงนะคะว่าพระธาตุพนมเก่าถึงสมัยศรีโคตบูรณ์เพราะว่าศรีโคตบูรณ์เนี่ยยังถือว่าเป็นนามที่เคลื่อนไปเคลื่อนมาไม่แน่ใจว่าจะให้เป็นสมัยทวารวดีหรือว่าก่อนทวารวดีนั่นเองค่ะถ้าใครชื่นชอบประวัติหรือวัดนี้เนี่ยก็ไปเที่ยวชมกันได้แล้วก็ศึกษาข้อมูลได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ